อันนี้พามาดูสวนทุเรียนหมอนทอง
แปลงไหนเนี่ย
อันนี้แปลงหลังบ้าน นี่แปลงหลังบ้านเลยใช่
อ๋อหลังบ้านอันนี้ทุเรียนตอนนี้มันประมาณสิบห้าปีได้แล้วมั้ง
อ่า หลังบ้านต้น สิบห้า ปีนะครับก็จะเป็นต้นใหญ่
เออประมาณสิบห้าเป็น สิบห้าปีตอนนี้ดอกเริ่มเริ่มโรยแล้วเริ่มร่วงแล้วกลีบดอกเริ่มร่วงแล้วเริ่มจะติดลูก
อืม พ่อบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันทำอะไรมาแล้วบ้างก่อนที่จะมาเป็นดอก
ก่อนที่จะเป็นดอกก็ฉีดสารทวายบำรุงต้นเรียบร้อยแล้วฉีดสารทวายฉีดสารทวายจนประมาณสองเดือนสองเดือนก็จะเริ่มปิปิตาดอก
อืม
ปิตาดอกออกมาแล้วก็มาแต่งดอกแต่งอะไรเนี่ยมันตอนนี้มันก็เริ่มบานแล้วปัดดอกตอนกลางคืน
ปัดเสร็จหมดแล้ว
ตัดเสร็จหมดแล้วนี่เสร็จหมดแล้วเลิกแล้วไม่ไม่ปัดแล้วพอแล้ว
ตัดเสร็จหมดแล้วนะ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็คือปัดดอก
ปัดเอ่อปัดแล้วมันก็เกสรมันเริ่มหล่นแล้วกลีบกลีบดอกอะเริ่มหล่นแล้ว
อืม อืม
เนี่ยทุเรียนสิบประมาณสิบห้าปีได้ทุเรียนน่าจะ
ไอ้ที่เห็นเป็นดอกเนี่ย พอเป็นดอกเสร็จปุ๊บแล้วมันจะไปยังไงต่อ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะร่วงเนี่ยมันเป็นร่วงเออแล้วที่มันมันจะเป็นหางแหลมๆเดี๋ยวมันก็จะติดมันจะขึ้นลูก
มันก็ต้องร่วง อ๋อหางแหลมๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีหางแหลมๆช่วงท้ายคลิป
เออเออมันจะมีแหลมๆเป็นหางแย้แหลมๆมันอ่ะตรงนั้น
อ่า อันนี้อันนี้เป็นอย่างอันแรกก่อน แล้วก็บานเป็นดอกถูกไหม
เออ แล้วก็บานเป็นดอก
อ่า แล้วเดี๋ยวมีตอนท้ายจะเป็นแหลม
นั่นแหละเขาเรียกหางหางแย้ไหมแล้วทีนี้ก็จะเริ่มละ
ๆ อืม
เริ่มจะเป็นลูกแล้วมันจะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลูก
อืม
ทุเรียนทุเรียนมันก็ทำยากแต่ก็ทำไว้มีอยู่หลายร้อยอยู่
อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะจริงๆยังมีอีกหลายสวนที่จะเห็นนี่คือต้นสิบห้าปีนะ
เอ่อผสมอยู่กับอยู่อันนี้ สิบห้าปีอยู่กับต้นมังคุดอันนี้จะอยู่กับต้นมังคุด
ดอกที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะเหลือประมาณเท่าไหร่พ่อ
ดอก
ที่เห็นอยู่เยอะๆ
ดอกดอกมีเป็นหมื่นแต่ต้องการแค่เจ็ดสิบดอกที่ติดลูกต้องการแค่นั้นเนี่ยต้นหนึ่งก็อยู่ที่เจ็ดสิบถึงร้อยลูกเต็ม
เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มมาอัปเดตให้เห็น
เจ็ด
บ่อยๆแล้ว เพราะว่ามันเริ่มมีขั้นตอนที่ละเอียดเดี๋ยวจะมีโยง
เออ เจ็ดสิบถึง เดี๋ยวจะมีแต่งลูก
มีแต่งลูก
เออต้องแต่งลูกก่อน
แต่งลูกแล้วก็
เอามาโยงเออโยงแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ามาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โยง อ๋อลืมบอก อันนี้ถ่ายไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยถ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะ ก็คืออยู่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมอยู่เลย
ดอกดอกเริ่มแห้ง
ปกติทุเรียนของเราสวนเฉพาะสวนเราเนี่ยมันออกประมาณเดือนไหนนะพ่อ เมษา
ออกดอกเก็บลูกกันเหรอเก็บลูกนี่ที่ที่เห็นดอกอยู่นี่พร้อมเก็บน่าจะอยู่ประมาณสักสิบเมษา
ใช่เก็บลูกพร้อมเก็บพร้อมเก็บ ก็ช่วงต้นเดือนเมษานะ
อ่าสิบเมษาก็เริ่มมีเก็บแล้วเนี่ยเริ่มเก็บแล้วก่อนนั้นก็มีบ้าง
อืม
อันไหนดอกหัวดอกอ่ะเขาเรียกหัวดอกมันจะแก่ก่อนประมาณเมษาต้นๆหรือไม่เกินสงไม่ถึงสงกรานต์อ่ะ
อืม
มันจะจะแก่หมดละ
ส่วนใหญ่จะก่อนสงกรานต์
อ่าก่อนสงกรานต์ส่วนมากเนี่ยรุ่นนี้จะก่อนสงกรานต์
อ่า มันจะมีประมาณสอง สองรุ่นสามรุ่น
สองสองรุ่นสามรุ่นนะแล้วแต่เนี่ยประมาณนั้นนะถ้าแต่งลูกทิ้งก็เหลือรุ่นเดียวเลย
ประมาณนั้น อืม
เออแต่งให้มันเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันก็ได้เอาลูกใหญ่รุ่นเดียวเลยแต่ส่วนมากจะเลี้ยงไว้สองรุ่นตัดสองเที่ยวจะตัดสองเที่ยวสองเอากันสองครั้ง เนี่ยประมาณมันเดือนเมษาเนี่ยสงกรานต์อะไรประมาณเนี้ยก็แก่เต็มที่
ก็เดี๋ยวมีทั้ง <laughs> ปอกเดี๋ยวมาปอกมาเก็บอีกก็เดี๋ยวจะมี
อืม ยังอีกเยอะยังยัง
ขั้นตอนมันยังมีอีกเยอะเท่านี้มันเหมือนเพิ่งเพิ่งเริ่ม
ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มมาสักพัก <laughs> ต้องบอกเริ่มมาสักพัก
เริ่มเริ่มมาแล้วตอนนี้ดอกบานแล้วอ่ะเริ่มมา <laughs> สองเดือนกว่าแล้ว
อืม
ตอนนี้ดอกเริ่มบานแล้วเนี่ยเนี่ยดอกบานหมดแล้ว
ตอนแรกว่าจะไปถ่ายตอนกลางคืนที่ไปปัดดอกให้แต่ว่ามันเป็นกลางคืนไงมันมืดมันถ่ายลำบากนะฮะก็ มาให้ดูเลยว่าหลังจากปัดดอกเสร็จแล้ว
เนี่ย ดอกเยอะดอกน้อยก็ดูตามโคนแล้ว <laughs> หล่นขนาดนี้
อันนี้คือ <laughs> คือที่ปัดแล้วไง
เออมันหล่นลงมาเออ
ยังมีข้างบนนะเมื่อกี้ที่เห็นอีกนะ
ดอกกีบไอ้ที่หล่นนี่กีบดอกมันหล่น
อันนั้นคือปัดแล้วนะ แต่จริงๆดอกเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ป่ะพ่อ
สำหรับคนที่ไม่รู้ ไม่เยอะนี่แต่งทิ้งไปแล้วนะ
นี่นี่ทิ้งแล้วเออเมื่อกี้จะเห็นแวบๆนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมีเน้นให้ดู
นี่ เออแต่ง แต่งทิ้งไปแล้ว นี่แต่งดอกทิ้งแล้วให้เหลือน้อยลงไม่งั้นเลยเลยดอกมากมาย
เออพ่อแล้วทำไมเขาถึงต้องปัดดอกกลางคืนอ่ะ
กลางคืน
ปัดกลางวันไม่ได้หรอ
กลางวันมันน้ำมันน้อย น้ำดอกเกสรมันน้อย
งั้นตอนเย็นๆนะช่วงบ่ายๆเย็นๆอ๋อมันร้อนมันยังร้อนไปเงี้ยหรอ
ไม่ไม่มันร้อนไง เกสรพวกน้ำน้ำเกสรจะออกตอนกลางคืน
อ๋อ
มันจะเยิ้มตอนกลางคืนแล้วมันก็สัมผัสกันตัวผู้ตัวเมียมันจะได้ติดลูกง่ายแล้วแต่งทรงทรงก็จะสวย
อืม
ไม่รู้เขาทำกันมาอย่างนั้นอ่ะก็ทำตามๆกันมา ก็ทำกันเหมือนเหมือนกันหมด
เป็นเป็นสูตรที่เขาบอกกันมาอย่างนั้นใช่ไหมแต่จริงๆเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าไม่ไม่เคยปัดกลางวัน
เออเขาทำมาอย่างนั้นเออ ไม่ ไม่มันกลางวันก็เห็นเขาไปกันแต่เขาไม่นิยมกันอ่ะ
ก็ไม่นิยม
เขาไม่นิยมเลยแหละกลางวันอ่ะ
มันมันไม่ดีใช่ไหม
เออมันร้อนไง
น่าจะเป็นอย่างนั้น
มันมันไม่ร้อนมันมันร้อน
อันนี้ใบมันเป็น
น้ำหวานหล่น
น้ำหวานหล่น
เนี่ยเนี่ยดอกใหม่
อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เออเนี่ย
ป่ะ
เนี่ยเนี่ยแต่คงไม่เอาแล้วล่ะเอารุ่นละเอารุ่นใหญ่รุ่นเล็กคงต้องต้องตีทิ้งอีก
ก็คือถึงมันเยอะก็จริงแต่สุดท้ายเราก็จะเลือกเฉพาะอันที่มันสมบูรณ์
เลือกดีที่สุด
ต้นหนึ่งน่าจะประมาณ
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็อยู่ประมาณร้อยลูก
ร้อยลูก
ร้อยลูกดอกเป็นหมื่นเอาร้อยเดียว
อันนี้คือต้นสิบห้าปีนะ
อ่าประมาณร้อยลูกได้แปดสิบเจ็ดสิบแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น
ก็ต้องดูอีกทีนึงอะเนาะ
เออถ้าต้นมันไม่ไหวก็ได้ยี่สิบลูก
บางต้นก็ทาหน้ายางไว้
เออ เออเนี่ยมัน
เขาเรียกหน้ายางปะ
ทาแผลมัน
ทาแผล
นะมันก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องเอาเหลือสิบยี่สิบลูกแค่นั้นเอง
อืม
เนี่ย
นี่จะเห็นในโคนที่โคน
เนี่ย เนี่ยเยอะมาก นี่แหละ
อันนี้สิบห้าปี
อย่างเอออย่างนี้อย่างนี้ก็ก็จะดีหน่อยต้นไม่เป็นแผลต้นสวย
อันนี้ต้นสวยอยู่
นี่อันนี้ก็มีตำหนิบ้าง
นิดนิดนึงไม่เยอะ
เออนิดนิดหน่อยก็ต้องมีทำทุเรียนต้องมีแผล <laughs> เก่งยังไงก็ต้องมี
รักษาต้นยากสุดใช่ไหมล่ะทุเรียน
เออรักษาต้นยาก
อืม
รักษาต้นสุดท้ายมันอยู่ได้อะมันส่วนมากจะตาย ทำได้ลูกไว้สี่ห้าปีก็เริ่มตายแล้วบางทีได้ลูกปีเดียวก็ตายแล้วบางทีไม่ได้ลูกก็ตายแล้ว
แต่หลังบ้านนี่น่าจะเป็นส่วนที่ลูกสวยที่สุดตลอดปะทุกครั้งที่เก็บ
เออ เออลูก
รู้สึกว่าส่วนเนี้ยจะ
ลูกมันจะดี
จะดีที่สุดกว่าเขาเพื่อนเลย
คือทุเรียนต้นมันโต
อ๋อเป็นเพอทุเรียนต้นโตด้วยใช่ไหมล่ะ
ต้นโตลูกก็จะสวยถ้าต้นเล็กลูกมันก็จะเป็นเปลือกหนาๆไงเคๆอะไรเงี้ย
อืม
ทุเรียนต้นสาวๆจะเป็นอย่างนั้น
แต่จำได้ว่าช่วงที่ตัดเขาจะชอบค่อนข้างชอบส่วนนี้กัน
เออเขาจะมาชอบส่วนนี้แต่ก็ต้องตีรวมกันราคา
อ่าก็ต้องรวมกันนะ <laughs> เอาเผื่อเผื่อมี
ราคารวมกันถึงจะซื้อได้
ลงไหนเหรอเขาเรียกลงป่ะดูอยู่
เออเออลงเออ
<laughs> อยู่จังหวัดตราดนะฮะ
เออลงอ่ะแล้วแต่
อยากจะเข้ามาเหมาก็เข้ามาเหมาได้
เออ
ราคาปีที่แล้วก็
มา
ร้อยนิด
ร้อย ร้อยทุกลูกร้อยพอดี
ๆมันมันแล้วแต่ว่าจะตกลงกันยังไงเนาะดูกันอีกทีหนึ่ง
สวยสวยสวยมากสวยน้อยแล้วตามราคาท้องตลาด
<laughs> ตามราคาตามราคา
ตามราคาท้องตลาด
จากราคาจากสวน อันนี้เป็นไอ้ขนุนหน้าบ้าน
ปลูกไว้เล่นนะ
ถ่ายมาหน่อยหนึ่ง
ปลูกไว้ดูเล่น
<laughs> พอดีว่าเห็นอ่าเห็นแล้วแบบว่า เอ้ย เอาถ่ายลงสักหน่อย
ขนุนขนุน
มันเป็นขนุนแคระใช่ไหมล่ะอันนี้
ขนุนพันพันแคะลูกเล็กๆ
ขนุนแคระก็มีปอกลงไปในช่องอยู่เหมือนกันนะ ไปตามหาดูเอา เดี๋ยวจะมีทิ้งท้ายไว้เป็น ทุเรียน ดอกทุเรียนนั่นแหละที่ว่าเป็นอะไรนะ แหลมๆ
อ๋อหางแย้หางแย้เริ่มหางแย้เริ่มจะเริ่มจะติดลูกแล้ว
เขาเรียกอะไรนะหางแย้หางแย้
ถ้าหางแย้ก็เริ่มจะติดลูกแล้ว
เดี๋ยวดูขนุนไปก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ขนุนนี่มองมองดูก็นานเหมือนกันนะ กว่ากว่ามันจะสุกพร้อมกินเนี่ย
สามสี่เดือนน่ะสี่เดือนน่ะ
<laughs> ตอนแรกดู
สามสี่เดือนน่ะ
<laughs> มันเหมือนจะกินได้แล้ว อ้าว สุดท้ายมันยังกินไม่ได้นี่หว่า
มันก็เหมือนทุเรียนแล้วแหละสามสี่เดือน ร้อยร้อยกว่าวันทุเรียนก็ร้อยยี่สิบวันก็แก่
ออกหลังทุเรียนนะนะ
เออ
<laughs> อันนี้ปล่อยมันขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ดูแลมันมาก
นี่นี่เนี่ย
เอ้ย นี่นี่นี่
นี่แหละหางแย้แหลมแล้ว
อันนี้เรียกว่าหางแย้
หางแย้ตอนนี้เป็นหางแย้อยู่เอออันนี้แหละ
มันจะแหลมแหลมใช่ไหมล่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องเบาน้ำแล้วถ้าคนที่ทำทุเรียนช่วงนี้ก็จะเบาน้ำลงหน่อย
เฉพาะต้นที่เป็นแบบนี้เหรอ หรือว่าทั้งหมด
เออก็เบาตีรวมๆกันก็เฉลี่ยเบาๆนะถอยน้ำลงมาให้ลดน้อยๆก็เป็นทั้งสวนเนี่ย
อ๋อ แบบนี้มีเยอะยังพ่อ
ทุกหมดแล้วที่ปัดดอกไว้ห้าวันเหมือนกันหมด
อ๋อ มันก็จะเป็นอย่างนี้
สี่สี่ห้าแปลงเหมือนกันหมดเลยเนี่ยจะเป็นทรงนี้หมดเลยเป็นรุ่นนี้หมดเลย
หลังจากที่ปัดดอกไปก็จะเป็นแบบนี้
เออจะเป็นอย่างนี้อยู่
โอเค
เนี่ยใกล้จะขึ้นลูกแล้วจะเป็นเริ่มจะเป็นลูกแล้วอีกสักสี่ห้าวันก็จะเริ่มดีกว่านี้หน่อย
ก็ทิ้งท้ายไว้ที่เนี่ยแหละ <laughs> แบบนี้
นี่แหละ เดี๋ยวอีกสัก
แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่
อีกอีกสักสิบวันยี่สิบวันก็จะลูกเท่าหัวนิ้วมือแล้ว
อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งนะ สวนที่เคยลงเงาะไป อยู่สวนเดียวกับเงาะ
อันนี้สวนผสม
โอเค นี่คือเรื่องราวในวันนี้ครับ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ